สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการทำ Lab เจ็ด นะคะ หรือการวิเคราะห์ การจำลองทางอุทกศาสตร์นะคะ หรือ Hydrological Model Analysis Tool อันนี้นะคะคือหน้าต่างที่เปิด ไอ ดี ดับเบิลยู ไว้แล้วนะคะ ขั้นตอนแรกให้เราสร้างโฟลเดอร์ก่อน นะคะ ตั้งชื่อเป็น Hydro ค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ เป็นวิธีการเติมนะคะ หรือ Fill ค่ะ ให้ไปที่ Arc Toolbox ค่ะ จากนั้นไปที่ Spatial Analysis Tool ไปที่ Hydrology ไปที่ Fill ค่ะ Input นะคะ ให้เราใส่ ไอ ดี ดับเบิลยู ค่ะ อันนี้นะคะ ให้เราตั้งชื่อเป็น Fill กด Save ค่ะ แล้วก็โอเค รอประมวลผลค่ะ ก็จะได้มาแล้วนะคะ Fill เราลองเปลี่ยนสีดูนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมาเป็นการทำทิศทางการไหลนะคะ หรือว่า Flow Direction ไปที่ Arc Toolbox ค่ะ ไปที่ Flow Direction ในช่อง Input ให้เราใส่ Fill ค่ะ Output ให้เราตั้งชื่อว่า Flow Di นะคะ กด Save ค่ะ แล้วกดโอเค เราประมวลผลนะคะ ก็จะได้มาแล้วนะคะ Flow Di ของเรา ต่อมาเป็นการไหลสะสมนะคะ หรือว่า Flow Accumulation นะคะ ไปที่ Arc Toolbox ค่ะ ไปที่ Flow ไปที่ ต่อมานะคะ ใส่ช่อง Input ใส่ที่ Flow Di ค่ะ Output ตั้งชื่อเป็น Flow At Save ค่ะ ในช่อง Output Data นะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็น Integrate นะคะ แล้วก็โอเค เราประมวลผลนะคะ ก็จะได้มาแล้วนะคะ เป็น flow at ของเรา ต่อมาค่ะ เป็นลำดับของลำน้ำนะคะ หรือ stream order มีอยู่ สอง วิธีคือ Strahler กับ Shape นะคะ เราจะทำ Strahler กันก่อน ไปที่ Arc Toolbox เหมือนเดิมค่ะ ไปที่ Stream Order ค่ะ จากนั้นนะคะ Input ที่เราใส่ flow at ค่ะ Input อีกตัวหนึ่งให้เราใส่ flow di ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนเป็น Strahler ก่อนนะคะ อันนี้ให้เราตั้งชื่อเป็น Strahler ค่ะ กด Save นะคะ แล้วก็โอเค เราประมวลผลนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แบบ Strahler ต่อมาค่ะ เรามาทำแบบ Shape นะคะ ไปเหมือนเดิมค่ะ Input ให้เราใส่ flow di เหมือนเดิม อันนี้ flow di นะคะ แล้วก็อันนี้เปลี่ยนเป็น Shape ตั้งชื่อเป็น Shape ก็กด Save ค่ะ โอเค ประมวลผลสักครู่นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราเป็นการแปลง Stream Order จาก Raster เป็น Vector นะคะ ให้เราไปที่ Stream to Feature ค่ะ Input นะคะ ให้เราใส่ Starter เข้าไปค่ะ Input อีกอีกตัวหนึ่งให้เราใส่ Flow ค่ะ ตั้งชื่อ Input ว่า Stream Save ค่ะ โอเค ประมวลผลนะคะ ได้มาแล้วนะคะ เป็น stream ของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ให้เราไป Open Attribute ที่ Stream ค่ะ ไปที่ Select by Attribute ค่ะ อันนี้นะคะ ให้เรากดคำนวณ Grid Code นะคะ แล้วก็กดมากกว่า ห้า กด Apply ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะไปที่ Stream อีกครั้งค่ะ คลิกขวาไปที่ Data ค่ะ Export Data ค่ะ แล้วก็กดที่โฟลเดอร์ Save ชื่อว่า My Stream นะคะ แล้วก็เซฟเป็น shape file นะคะ แล้วก็เซฟ โอเค รอสักครู่ค่ะ Yes ก็จะได้เป็นแบบนี้ ต่อมาเป็นการทำ Basin Shape นะคะ หรือว่าพื้นที่ลุ่มน้ำ ไปที่ Arc Toolbox ค่ะ ไปที่ Basin Input ให้เราใส่ Flow Di ค่ะ Output ให้เราตั้งชื่อว่า Basin กด Save ค่ะ โอเคค่ะ รอสักครู่นะคะ ก็จะได้มาแล้วนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเราลองปิด stream ก่อน ค่ะ Basin ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมาค่ะ เป็นการทำพื้นที่รับน้ำนะคะ หรือว่า Watershed ให้เราเปิดตัวข้อมูลของ Flow Ad ขึ้นมาตัวเดียวนะคะ จากนั้นค่ะ ไปที่ Arc Toolbox ไปที่ Data Management Tool นะคะ ไปที่ Feature Class ไปที่ Create Feature Class นะคะ อันนี้นะคะให้เรา add ไปที่ Hydro ค่ะ Add Name ให้เราตั้งชื่อว่า Flow Point ค่ะ ส่วน Type นะคะ ให้เราเลือกเป็น Point ค่ะ กดโอเค ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ให้เราไปที่ Editor ค่ะ Start Editing กดที่ Flow Point ของเรา แล้วก็โอเคค่ะ ก็จะปรากฏแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราทำการซูมไปที่แผนที่ก่อน หาพื้นที่ระบายน้ำนะคะ ทางออกของน้ำ ซูมให้ถึง Polygon เลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เรากดที่ Flow Point กด Point กดที่แผนที่ได้เลยค่ะ จากนั้นเราเปลี่ยนขนาด เปลี่ยนสีค่ะ กดโอเค จากนั้นไปที่ Editor ค่ะ กด Stop Editing กด Yes สักครู่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราไปที่กล่องเครื่องมือ Arc Toolbox เหมือนเดิมค่ะ กลับไปที่ Start Spatial Analysis Tool ไปที่ Snap Flow Point นะคะ ใน Input นะคะ ให้เราใส่เป็น Flow Point อีกอันนึงให้เราใส่ Flow At ค่ะ แล้วก็ Output เป็น Snap พี พี ค่ะ กด Save ค่ะ กดโอเค ประมวลผลสักครู่นะคะ ก็ได้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราไปที่ Arc Toolbox เหมือนเดิมค่ะ ไปที่ Watershed Input ให้เราใส่ Flow Di ค่ะ Input อีกตัวหนึ่งนะคะ ให้เราใส่ Snap พี พี ค่ะ อันนี้เปลี่ยนเป็น Value นะคะ Add ตั้งชื่อเป็น Watershed Save โอเคค่ะ ประมวลผลสักครู่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะทำให้เหลือแค่ polygon ของเราอย่างเดียวนะคะ ให้เราไปที่ Arc Toolbox ค่ะ ไปที่ Conversion Tool ไปที่ From Raster ไปที่ Raster to Polygon ค่ะ Input ให้เราใส่ Watershed อันนี้เป็น Value นะคะ อันนี้ตั้งชื่อเป็น Raster Topo ค่ะ ก็เซฟ ก็กดโอเคค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองปิดดู ก็จะได้เป็นเหลือแต่ Polygon แบบนี้นะคะ ขอจบการทำการวิเคราะห์การจำลองทางอุทกศาสตร์แค่นี้ค่ะ